รุ่นนี้มีคันเดียวนะฮะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับนะ Toyota Camry 2.5G นะฮะปี 2017 นะฮะ Minor Change โฉมสุดท้าย หรือที่เรียกว่าโฉมเบาะส้มเกียร์ถุงนะฮะลายไม้ Kevlar อะไรนะตัวนั้นแหละนะครับแรงๆ 181 แรงม้าพี่นะฮะยังจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะซื้อสดได้พิเศษคันนี้นะมีประกันเครื่องเกียร์ให้สูงสุด 2 ปีนะฮะตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับมาดูภายในกันหน่อยนะที่เรียกว่าเบาะส้มนะฮะมันเป็นยังไงนะ Minor Change โฉมสุดท้ายพี่สภาพพี่ดูสภาพเบาะโอ้โหเดิมๆนะหนังเดิมนะฮะได้เดิม สวยงามคันนี้นะแอร์แบ็ก7ใบพี่อดีตรถผู้บริหารนะครับ เนี่ยโอ้โหกิ๊บจริงๆสภาพลายไม้ Kevlar นะเกียร์ถุงนะครับแม็กขนาด17 นิ้วนะยางปี 25 นะ สภาพสวยพี่นะครับรถใช้งานคนเดียวนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วพี่สำหรับคนนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะคันนี้นะครับโอเค ดูรายละเอียดกันในคลิปนะครับผมไปกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือ2 แอคคอร์ดมือ2นะฮะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะสาขาสุวินทวงศ์46นะครับนะก็ที่นี่เนี่ยจอดรถได้มากกว่า 400-500 คันเลยเดียวนะครับแล้วก็คันนี้นะผมมีมานำเสนอ ตัว Toyota Camry นะ 2.5G นะปี 2017 นะฮะเอกลักษณ์เด่นๆสำหรับรุ่นนี้นะฮะ 2.5G นะฮะขับสนุกแน่นอนพี่นะครับน้ำมันล้วนนะฮะตอนนี้นะฮะตัวนี้น้ำมันล้วนนะฮะ181 แรงม้านะฮะตามโบชัวนะครับขับสนุกแน่นอนแล้วก็เอกลักษณ์เด่นๆนะสำหรับรุ่นนี้ภายในเบาะสีน้ำตาลหรือว่าเบาะสีส้มนะครับเขาเรียกกันเบาะส้มเบาะส้มเบาะส้มเกียร์ถุงนะฮะลายไม้ Kevlar นะฮะมีมาให้ในโฉมนี้นะครับรถผู้บริหารของบริษัทไทย VP นะครับรถหน่วยงานปลดประจำการพี่เลขไมล์ใช้ไปที่ 130,000 โลนะฮะถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะสำหรับปี 17 จนถึงปัจจุบันนะฮะตอนนี้ปี 2026 แล้วนะครับก็ ถือว่าน้อยนะน้อยมากเลยนะครับพิเศษสุดนะคันนี้ผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีนะรับประกันศูนย์ซ่อมศูนย์นะฮะนะครับจากศูนย์โตต้าเลยนะครับให้ไปเลยพี่นะครับให้ไปเลยนะครับ2 ปีนะครับประกันแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของผมนะฮะต้องอยู่ในเงื่อนไขนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะครับจัดไฟแนนซ์ซื้อสดได้หมดเลยนะครับแล้วแต่จะเลือกนะฮะถ้าจัดไฟแนนซ์ผมให้1 ปีนะฮะตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะฮะถ้าซื้อสดให้2 ปีพี่นะครับแต่ต้องตามเงื่อนไขผม1 ปีตามเงื่อนไขไฟแนนซ์2 ปีตามเงื่อนไขผมนะฮะเข้าใจตรงกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปแย้งภายหลังไม่ได้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light นะครับมีมาให้ด้านล่างสปอตไลท์นะฮะแล้วก็เส้นสายของตัวโครเมียมครับ สวยเลยนะมันจะรับกันพอดีพี่เส้น เซนเซอร์ด้านหน้ามี2จุดนะฮะด้านหลัง4จุดนะครับไฟหน้าผมก็สวยนะในโฉมรุ่นนี้นะครับไฟหน้าเดิมนะฮะ โปรเจคเตอร์นะฮะ daytime 4 เมตรนะครับมีมาให้ก็คล้ายๆกับทาง Revo คล้ายๆ Fortuner นะฮะแม็กขนาด17 นิ้วนะฮะนะครับยางเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับเป็น215 55 17นะฮะปี 2000 เนี่ยนะผมดูก่อน เนี่ยปี 2025 พี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับไอ้คันนี้เนี่ยเก็บรายละเอียดให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับสวยสดงดงามพี่ ฟิล์มน่าจะอยู่ประมาณ 80 นะเข้มหน่อยคันนี้ค่อนข้างเข้มเลยนะบอกไว้ก่อนนะฟิล์มดำนะ ค่อนข้างเข้มเลยนะครับแล้วก็กระจกเดิมเดิมทุกบานที่บานหน้าเดิม สติ๊กเกอร์คำเตือนยังอยู่นะครับภาษีพรบกันยายน 69 ครับยาวๆไปนะครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำครับรับประกันเครื่องเกียร์2 ปีนะครับเฉพาะคลิปนี้นะโทรหาผมได้เลย 0932699898 บีมเพชรยนต์นะฮะแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับแคปรูปและส่งรูปเข้ามานะครับ @66BBB ครับ6 2ตัว B 3ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในของคันนี้กันครับมาดูต่อในส่วนของภายในกันนะครับภายในจะเป็นเบาะสีน้ำตาลอย่างที่บอกนะฮะหรือว่าเขาเรียกว่าเบาะสีส้มนะฮะสีส้มตัดดำนะฮะคันนี้จะนึกถึง BMW นะฮะเบาะลายนี้นะครับแต่ของ BM จะเป็นหนังแท้นะฮะไอ้นี้จะเป็นหนัง PU นะฮะหนัง PU นะครับผมนะฮะโตต้าเป็นหนัง PU หมดนะฮะแต่ถ้าเป็นรถยุโรปให้เป็นหนังแท้หมดนะครับนะเบาะสวยนะฮะปีกเบาะสวยไม่ยับนะฮะตัวนี้เสริมขึ้นมาให้นะฮะนะครับจากของเดิมนะฮะนะครับตกแต่งมาให้นะจากของเดิมนะฮะนะครับส่วนฝั่งนี้ของเดิมพี่ นะครับอันนี้ของเดิมหนังเดิมนะฮะได้เดิมนะฮะแล้วก็ด้านหลังหนังเดิมได้เดิมนะครับส่วนฝั่งนี้เติมมาให้แค่ปีกเบาะแค่นั้นเองนะครับนะเติมสันมาให้นะฮะไม่ให้มันเสียทรงแค่นั้นเองนะครับนะผ่านการใช้งานมาครับแต่เราก็ซ่อมแซมได้นะครับดูแผงประตูก่อนครับแผงประตูสีดำนะฮะไม่มีช้ำนะฮะ แล้วก็ไฟ welcome นะฮะซีลกาวเดินฝานะยังเสียงแน่นๆอยู่เชื่อมต่อสวยกระจกเดิมโตต้านะครับ soft touch เดิมสวยนะลายไม้ Kevlar ตัวนี้ถือเป็นจุดเด่นนะฮะนะครับทำไมถึงต้องเป็นลายไม้ Kevlar พี่ดูนะลายด้านในมันจะเป็นตัวตารางนะฮะนี่นะครับเป็นตัว Kevlar นะฮะนะครับแต่มีเขาเรียกว่าเป็นลายของลายไม้นะฮะปกติ Kevlar จะเป็นสีเทาเนาะสีเทาสีดำนะฮะนะครับกระจกลงออโต้ทั้งสี่บานนะ พับประตูไฟฟ้าเปิดประตูไฟฟ้านะครับ central lock memory seat นะยังเป็นปุ่มกดอยู่นะครับปุ่มกดนะฮะแล้วก็ เบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นลงปรับนักพิงนะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับ skirt plate กับบันไดพี่ นี่สภาพเดิมๆนะครับผ่านการใช้งานมานะครับเลอะนิดหน่อยนะฮะคันนี้นะครับ เบรกมือเป็นตัวย้ำเท้าซ้ายนะครับคันเร่ง แล้วก็ เบรกเป็นเบรกนะฮะยังลึกๆอยู่นะ นี่นะครับมีไฟ เขาเรียกว่าไฟส่องให้ด้วยนะครับพยางเดิมพี่นะครับเปิดฝาท้ายแล้วก็ฝาถังตรงนี้นะครับ นี่ปุ่มกดต่างๆนะฮะมีพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับ traction control นะฮะ blind spot monitor นะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคัน push start นะครับพวงมาลัยสวยนะครับพวงมาลัยหนังเดิมนะมาครับเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกันคันนี้ผมมีกุญแจสำรองให้นะครับย้ำกันอีกครั้งนะคันนี้มีประกันเครื่องเกียร์ให้2 ปีพี่รับการซ่อมศูนย์กันไปเลยนะครับแต่อยู่ในเงื่อนไขผมนะสูงสุด2 ปีนะฮะสำหรับซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์มีให้แค่1 ปีนะครับ1 ปีซ่อมอู่นะครับ มาดูรายละเอียดของหน้าปัดกัน ไฟโชว์ตัวนี้มีแค่ไฟน้ำมันนะฮะนะครับเลขไมล์134,000 โลครับ ไฟโชว์อื่นไม่มีนะฮะ นะครับ โอ้โหกิ๊บจริงๆอันนี้ มี cruise control ให้นะ อยู่ข้างล่างนะครับ แต่ยังไม่เป็น adaptive นะ ตัวนี้ยังไม่เป็น adaptive เลยฮะ เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงปุ๊บ นี่นะฮะแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับแอร์แบ็กมีให้ 7 ใบพี่นะครับ ตรงนี้อาจจะลอกหน่อยนะ สีลอกหน่อย เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะนะครับ แผงคอนโซลสวยนะครับ เดิมๆพี่ ลายไม้เนี่ยฮะลายไม้ Kevlar นะครับ ตกแต่งทั่วคันเลย ตรงนี้ก็เป็นลายไม้ Kevlar นะ หัวเกียร์ก็สวยนะ สภาพเดิม เป็นเกียร์สไลด์นะฮะ เกียร์ถุงนะครับ มันมีอยู่รุ่นหนึ่งในปี 15 16 นะ ยังเป็นเกียร์สไลด์อยู่ นะครับ พอเป็น manual change เขาเรียกว่าจะเป็นเกียร์ถุงขึ้นมานะครับ แล้วก็มี wireless charger มาให้นะ วางโทรศัพท์ก็ชาร์จสายได้เลย นอกนั้นก็มีตัว AUX USB นะฮะ มีมาให้ แล้วก็ power outlet นะอีกหนึ่งจุดนะฮะนะครับม่านหลังไฟฟ้าเป็นปุ่มกดนะฮะนะครับ เดี๋ยวดูนะด้านหลังนะหนึ่งสองสามมาครับปุ๊บ ขึ้นแล้ว นะครับ ถ้าเราถอยหลังในขณะที่ม่านขึ้นอยู่นะ มันก็จะลงให้นะครับ หรือว่าเรา กดปุ่มอีกครั้งหนึ่งนี่นะฮะมันก็จะลงให้นะครับ สวยเลยพี่นะหน้าจอนะฮะขนาดน่าจะประมาณ 6 นิ้ว นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะฮะมี map เนี่ยแต่ map แนะนำใช้โทรศัพท์ดีกว่านะครับดูกล้องถอยหน่อยหนึ่งสองสามปุ๊บ กล้องถอยมุมมองเดียวนะ แต่ว่าชัดเจนพี่โทนสีก็ใกล้เคียงกับตัวของตัวใหม่ๆนะในตัวโฉม 70 นะฮะนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะฮะมีให้ตั้งแต่รุ่นนี้แล้วนะ จริงๆมีให้ตั้งแต่รุ่น เขาเรียกว่า ACV 40 นะฮะโฉมนั้นนะมีเบาะไฟฟ้าจากตรงนี้เลยนะ ปุ่มตรงนี้นะ มีเบาะปรับไฟฟ้าให้แล้วนะครับ แล้วก็ด้านบนเพดานนะฮะสวยครับไม่มียันไม่มีหลับมีไฟให้นะฮะแผงบังแดดมีกระจกให้มีไฟให้กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะฮะแผงบังแดดฝั่งคนขับนะฮะมีกระจกให้มีไฟให้นะฮะก็ครบถ้วนนะครับแอร์ปรับแยกซ้ายขวาอ่ะดูแอร์กันอีกทีหนึ่งนะครับปรับอุณหภูมิปรับออโต้ได้นะครับปรับแยกซ้ายขวามี dual นะฮะก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบนะครับ ที่วางแขนแล้วก็มีที่ใส่ของเพิ่มเติม นี่ เป็นสีเขาเรียกว่า เบาะ สีเอาสีส้มเลยกัน <laughs> สีส้มอิฐแล้วกันนะนายจะได้เข้าใจแนวทางเดียวกัน แล้วก็ที่ใส่ของนี่ นะครับ มาดูต่อกันส่วนของด้านหลังครับ ผมจะเปิดไฟเอาไว้แล้วก็ เปิดฝากระโปรงหน้าไว้เลยมาฮะ คันนี้มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ครับด้านหลังแถวสองพี่โอ้โหฟูฟู เบาะอย่างกับเบาะโซฟาที่บ้านนะพี่ดูสภาพ อันนี้คือหนังเดิมนะ หนังเดิมนะฮะหนังเดิมติดรถมานะครับ สวยสดงดงามพี่ นะครับไม่มีช้ำเลยนะ สภาพสวยนะฮะรถเหมือนเป็นรถใช้งานคนเดียวครับพี่ดู scuff plate กับบันไดฝั่ง คนขึ้นด้านหลังนะเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็แผงประตูครับ นะลายไม้ Kevlar นะครับเดิมๆเมื่อก่อนนะยังมีที่เขี่ยบุหรี่นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะไม่มีการสูบบุหรี่ในรถแล้ว นะครับ ซีลกาวเดินน้องฝานะครับเป็นนมเป็นอาร์คอยู่ นะครับ แล้วก็ม่านส่วนตัวมีให้ นะครับนี่กระจกเดิม ขึ้นลงไฟฟ้านะฮะแล้วก็ไฟเมื่อไหร่ด้านใน นะล้อ 215 55 17 นะฮะปี 25 นะครับนะเป็นยี่ห้อนี้เลยพี่ นะ ไม่มีขูดขีดเลยนะล้อสวยพี่นะครับด้านบนหลังคาสวย นะฮะกระจกด้านหลังเดิมนะไร้ฝ้าไม่ขาดแล้วก็ไฟท้ายเดิมครับไฟท้ายจะเป็นอย่างนี้ นะครับดู ผมว่าดู VIP ดีนะครับดู Luxury ดี นะดูมีเอกลักษณ์นะครับ ของ Camry นะครับเซ็นเซอร์ถอย4จุดด้านหลังนะฮะ แล้วก็ด้านท้าย รางน้ำเดิมครับเม็ดตรงเม็ดอาร์อยู่นะฮะยังไม่ได้เช็ดนะพี่นะครับยังมีหยากไย่อยู่ นะแล้วก็โคมไฟไทโกโตะครับรองพื้นเดิม ซีลกาวในน้ำฝานะฮะ รางน้ำสวย นะแต่ฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ นี่ เนี่ยรางน้ำใต้กระจกครับแล้วก็ด้านใน คันนี้ผมว่ากว้างนะฮะนะครับที่ใส่สัมภาระด้านในค่อนข้างกว้างนะฮะแล้วก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับกำมะหยี่ไปทางเดียวกันเลย นะครับด้านในเห็นนะปึ๊บ ด้านในนะฮะ แม่แรงมากล้อไม่ขันแม่แรงนะหูลากมีให้ครบอุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะฮะแล้วก็ล้อ อะไรเป็นยางเป็นล้อแม็กนะฮะนะครับขนาดเท่ากันนะลายเดียวกัน17 นิ้วนะครับ ล้อไหนแตกก็สลับล้อใส่วิ่งได้ปกติเลย นะครับนี่สภาพเดิม สวยอยู่นะคันนี้นะครับรองรับน้ำมัน E20 นะฮะ เบาะด้านหลังสวยพี่ ไปดูสภาพ โอ้โหกิ๊บจริงๆนะฮะฝั่งนี้เหมือนกัน ลายไม้เคฟล่าครับจุดลงสเก็ตเพจกับบันได พยายามรองพื้นให้ครบนะครับถุงยิงโจ้แน่นๆพี่ firm ๆเลย ฝั่งนี้ ดูแผ่นเพจกันหน่อยครับปี 2017 นะฮะ ผลิต August นะฮะสิงหาคมนะฮะปี 2017 นะฮะ Made in Thailand นะเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง 2AR นะครับ2.5 ลิตรนะฮะนะครับ 2.5 ลิตร 181 แรงม้าพี่ดูปีกเบาะฝั่งนี้นี่คือเดิมนะฮะปีกเบาะเดิมนะครับปลอกปล่อยไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนเครื่องลงปรับพนักพิงนะฮะสเก็ตเพจกับบันไดฝั่งนี้มีผ่านการใช้งานมาบ้างนะฮะนะครับผ่านการใช้งานมาบ้าง สำหรับด้านหน้านะฮะคนข้างๆ นะครับซีลกาวเดินฝายางกันเสียงแน่นๆนะฮะนะครับกระจกเดิมโตต้า นะฮะด้านบนไม่มีสลูปนะครับภาษีนะฮะกันยายน 69 พี่ยาวๆไปกระจกมาหน้าเดิมนะสติ๊กเกอร์คำเตือนยังอยู่นะครับเหลี่ยมคมสันไม่บุบไม่ลังยิ้มพี่กันนี้นะครับ นี่ดูห้องเครื่องกันหน่อยนะมาฮะ 2 AR ฮะ 2.5 ลิตรนะฮะ Dual VVTi นะฮะ เครื่องเดิมพี่ นะครับยางเส้นเครื่องเดิมนะฮะโช้คค้ำฝา ดันได้สุดกระบอกนะครับฝากระโปรงเดิม ไม่มีชนหนักนะยังเหลืองๆเลยพี่นี่นะยังเหลืองๆนะสติ๊กเกอร์ออกเหลืองๆหน่อยนะครับไอ้นี่คือเดิม นะทำกันไม่ได้นะครับฟิล์มใสฟิล์มใส น็อตฝานะครับ แล้วฝาไม่ถอดนะ กระโหลกบางคนด้านในสวยพี่ นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน นี่เป็นตรงไม่ล้างอยู่นะฮะเสียงเครื่องเงียบนะ ปั๊ม ABS นะครับ ยางแท่นเครื่องนะฮะน้ำมันเบรกนะฮะ ครับถังพักน้ำพี่นะครับกรองอากาศนะฮะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะเมื่อปีที่แล้วเองนะกันยายนนะฮะนะครับยังใช้ได้อีกยาวนะกรองอากาศ ECU แบกฟิวรีเลย์นะฮะนะครับ ครบถ้วนนี่คันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะ ใครหารุ่นนี้อยู่ในโฉมนี้นะฮะราคาออกห้างได้อยู่มาล้านประมาณ1.5 ล้านนะคันนี้นะครับไปโดนขายอยู่ 579,000 บาทนะฮะ579,000 บาท ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับวันนี้นะครับพิเศษนะย้ำอีกครั้งหนึ่งใครซื้อสดนะครับผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีนะฮะซ่อมศูนย์กันไปเลยพี่นะซ่อมศูนย์เลยนะครับแต่ต้องเข้าเงื่อนไขผมนะ ต้องเข้าเงื่อนไขผมเท่านั้นนะฮะใครจัดไฟแนนซ์นะฮะ มีประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะฮะนะครับต้องเข้าเงื่อนไขของไฟแนนซ์เหมือนกันนะฮะจัดไฟแนนซ์นะฮะนะครับก็ประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวแถมให้นะครับโอเคเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยสุวินทวงศ์46นะครับ กับผมนะบีมเพชรยนต์นะฮะก็โทรมาก่อนเข้ามานะครับ 0932699898 นะครับช่องทางออนไลน์แอดนะครับ @66BBB 62 ตัว B 3 ตัวนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปช่องนี้ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ